กินไปเลยตัวนี้เพิ่นได้เป็นกระดอเด้มันกินได้บ่มันสิเป็นบ่
เอาลองมาลอง เออมันน้ำออกแล้ว
นี่มันเริ่มออกแล้ว
น้ำออกเออเออเออ
นี่มันแขนแล้วนี่
ไปไป
หอมเด้เฮ็ดเองเด้นี่
อืม
กินได้ไป
อืม
กินได้บ่
อืม อืมอืม
นี่ตัวตัวตัวนี้ห่อได้สามสี่มือแล้ว
อืม
อันนี้ห่อหมองมือนั่นเฮ็ดเองจ้าอยู่นี่เฮ็ดเองเฮ็ดเองหมาทุกอย่าง
อืม
อืม
แกนดี อันนี้แซ่บอยู่ส้มกุหลาบอ่ะ
เออ
เค็มบ่บ่เฮ็ดเค็มบ่คือ
บอก
บอ
พอดีบ่
ก็ดี
นวลนวลดีอยู่นี่
นี่นี่อันตัวนี้หันบางคนก็มักตัดเด้บางคนก็อยากได้ช่วงได้ตัดแต่บ่ทันได้เฮ็ดช่วงนี้
แซ่บแซ่บ
เฮ็ดเองเป็นสูตรของผู้ข่อยเอง
โอ
นี่ค่ะเฮ็ดเอง
้
เอาแบบนี้เป็นอย่างวัน
นี่แบบนี้ก็มี
ตัดแนวใด
เป็นต้นสมต้นนะสมถึงยังไฟเฮ็ดให้เจ้าเห็นบอกเขาสิตัดแบบนั้น
แต่ว่า แต่ว่า ขันสั่ง
อันนี้ไม่ให้เป็นบอก
ท่านได้เป็นค่ะขันเฮ็ดแล้วค่ะขันจะได้เป็นต้นก็เขาก็ใช้ถาด
อืม
ถาดพระเขาก็ได้เขาไปเป็นชิ้นเป็นชิ้นทอดนี่ก็ได้แม่น
อ่าเป็นเทียมพอดีเลย
ขันจะได้จังซั่นก็สั่งได้ก็เฮ็ดให้ได้
อืม
อันนี้สิห่อสมแบบนี้ล่ะกินเรียกว่าว่าเจ้าของเฮ็ดเองอยู่นี่เฮ็ดเองหมดทุกอย่าง
อ๋อไม่ยังให้เอาไปลองกินกัน
จ้าเฮ็ดเอง
เวลาเขากลับมาเขาจัง
บ่ตัวจ้าขายอยู่นี่
บ้านอยู่นี่บ้านอยู่นี่
นี่บ้านนินแดงค่ะที่ให้บ้านนี่
เออ
เฮ็ดเองค่ะ
สมแล้วโอเค แต่มันเป็นแล้วนะมืออื่นพอดี
อันนี้ประมาณสองหมื่นเนาะ
อันโอ้ยหลายสิมันสอนมือมันก็แขนนั่นตั้นแขนแล้ว
ได้หลับตัง
หืม
ตังอ่ะ
ก็เธอถ่ายอยู่เห็นไหมอ้วนเธอก็ต้องเออเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้นี่
เพราะว่าเฮ็ดเองค่ะอยู่นี่
จักบาทครับ
มันก็เป็นสามแปดสองสิบหกเป็นสามร้อยหกสิบบาท
ร้อย อืม สามร้อย
อันนี้ก็เฮ็ดเอง ใส่ค่ะแซ่บใส่พระครัวบ้านเฮาน่ะกินดิบได้เลย
อันนั้นนี่อย่างนั้นไอ้ไอ้ตัวนั้นเท่าไหร่จักบาทอะเออริมขวา
โอ้
จะเอาไปกินเลยนะ แถมซะกัน
อันนี้เขาให้เลยค่ะ
เอ อ
อันนี้ให้ไปกินเลยเด้อ
เพราะว่าจะกินเศร้าเออ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลาย
ให้ไปกินเลย
เพราะว่ามีเพราะว่าได้กินข้าวเศร้าย่านตัวนั้นกินบ่ได้
เอาไปกินได้เด้อนี่ตัวนี้
ๆขอบคุณหลาย
จ้าจะมาแวกันไหม
อันใส่ปลาคอเนี่ยมันเป็นยัง
ๆไม่ไม่
อันนี้ก็เป็นซื้อกับเจ้าค่ะหาสิบบาทนี่
ไง
เออ
ใส่ไปพอแซ่บได้เยอะ
เจ้าเคยกินบ่
เอาลองไหมปลุกหนึ่งนะไอ้คู่หนึ่ง
อันกินได้เลยนะ
แหมกินเบิ้งก็ได้
อามามาลองซิมนะ
มันกินดิบได้
แล้วไม่ใช่คำเนี้ย
นี่ข้าวเหนียวซื้อเลยนัดแบบพี่ก็
ฮะ
นัดแบบพี่ไม่รู้
ต้องกินป้อม
เพื่อมันแซ่บกี่ข้านเลยก็เขาอาลองเบิ่ง
กินเบิ้งเด้อ
แม่ค้าก็ต้องเป็นนั่นสิเออ
อาจจะว่าแม่ค้าตัว
เออ
มาก
ก็อยากโง่
เดี๋ยวเดี๋ยวซ่อนมาให้ตุ้ยเฮ็ดเองนะนี่เฮ็ดเองตลอด
บ่เคยเห็นใส่ปลาคอจักเทีย ใส่ปลาคอ
ไส้ปลาขอครับผม
ที่มันกินได้ไงไอ้ตัวนั้นมันยังกินไม่ได้เธอ
เออ
เอโพจนามาอยู่นี่หลายสั่งไปให้เราตลอดเอโพจนา
เอ๊ะอ๋อบ้านแล้วจะหนีเหรอ
บัวค่ะ แล้วมาสั่งอยู่นี่ร้านนี้ประจำถ้าสิกินประจำถ้าสิกินประจำเลย นี่นี่ข้าวเหนียวค่ะนี่
เอาเดี๋ยว
จกจก
โจกเบิ้งโทษนะค่ะพี่
ปาด
เพราะว่าข่อยจะเฮ็ดเองข่อยจะเจ้าซิมตลอดเด้อนี่
เฮีย ว่าข้าวเหนียวเจ้าขออนุญาต
โอ้ย แจกจกของเรา
ฮะ
เอาเอาแบ่งกัน
ตุ้ยเลยตุ้ยเลย
คนเด้เขามีทดสอบให้กินข้าวเหนียวพร้อมเด้อ
นั่นนั่น เออ
แวงไดเพิ่นคือว่าแซ่บแท้ใส่ปลา
อืม
เฮ็ดเอง
คอบ่เคยกิน
อืม
เฮ็ดเองค่ะอยู่นี่ใส่ปลาคอยเฮ็ดเอง
อืม
ข่อยเฮ็ดเองไม่ใหญ่ข่อยข่อยรับประกันฝีมือเจ้าของ
โอเค
พ่อแม่พระเฮ็ดนะ
ขมมำลำ
แซ่บบ่ผมพอดีบ่
โอเค อืมอืม
ให้สมเขานี่จักหน่อยก็สิแซ่บ
มันบ่ทันได้สมก็ได้นะ
มันหนาวเนาะ
บางคนก็มากินซ้ำนี่นะ
อืม
ครับ
บางคนเขาก็สิมากินซ้ำนี่เลย เจ้านี่ยังมาเอาอั่นข่อยสิส่งระยองอาทิตย์ละสองเที่ยส่งระยอง
เดี๋ยว เขาสิกลับกรุงเทพเขากลับมาเอามาเอ็ดมาเอ็ดมาเอ็ด
อ๋อเจ้าเปิดแต่จังโมงไง
ก็เปิดช่วงซ้ำนี่แหละจ้าบางมื้อก็เขาเจ้าก็โทรเขา
อันอันนี้เพิ่นสิ ซับเองแม่นวะ
ให้ไปซับเองแล้วจ้าเพราะว่ามีดบ่ได้เอามา
อ๋อโอเคครับ
อ๋อ
พอแฟนบ่ได้อยู่
อืมอืมอ่าเฮาไปละ
อ๋อโอเคโอเค
เราเราเฮ็ดเองเราสับตัวสับบ่เป็นอยู่นี่
ครับ เป็นสี่ร้อยหกสิบ
จ้าแล้วจะน้ำแข็งใส่ให้
อืม โอเคครับ
เอโภชนะมากิน.
แต่